ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางเข้าสู่ โซนามาร์ก นี่ก็คือคณะ กรุ๊ปทัวร์ของ โอเชี่ยนสไมล์ทัวร์ นะครับ จะเดินทางเข้าสู่โซนามาร์กแวะ ถ่ายรูปกัน ระหว่างครึ่งทางครับ ที่นี่ก็จุดแวะระหว่างทาง หรือจะแวะทานอาหารกลางวันกันที่ ระหว่างทางไปโซนามาร์กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาหิมะแล้ว ที่นี่ก็กิจกรรมก็คือ ขี่ม้านะฮะ จะมีม้าของ ชาวบ้านมาคอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่เยอะมากเลย แล้วก็มีที่พักเล็กๆอยู่นะครับ ก็คือ โฮเทลโซนามาร์ก นี่แหละฝูงม้าของชาวบ้าน ที่จะมาบริการนักท่องเที่ยวกัน ดังนั้นโซนามาร์กที่นี่ก็อากาศจะหนาวเย็นตลอดทั้งปี นะครับ ร้านอาหารก็คือข้างหน้านั่นแหละครับที่เขียวๆนี่คือ เดี๋ยวเราจะทานอาหารที่ร้านนี้กันนะครับ ก็คืออาหารเราจะคดข้าวห่อแล้วก็เตรียมผลไม้ อากาศกำลังดีถือว่าอากาศดีมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างหนาวถ้ามาที่ที่นี่ก็ต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะฮะเราจะเห็นว่าเทือกเขาต่างๆนี่แหละฮะ เป็นภูเขาหิมะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเส้นทาง ขึ้นสู่โซนามาร์คที่ศรีนาคานะครับมีโอกาสก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันดูสักครั้งก็โอเคนะ